รอได้แล้วครับ มา จัดไป
ว่าจะกด1,300เลยขี้เกียจกด
มาเอาปั้นแรกก่อนเลย
ไปปั้นแรกไป ไปเลย
ปั้นแรกนะ
ปั้นแรกก่อนเลยปั้นแรกครับปั้นแรก
ดูแล้วสนามแดง
เฮ้ยมันเอาปั้นแรกเหมือนกันแต่ ผมยิงแล้ว
ของเราน่าจะแตกก่อน
ผมช่วยต้นอยู่
ผมยิงปั้นแรกอยู่พี่
สวยพี่
แม่งเลยผมตาย มันไม่มีคนตีปั้นแรกจบละ
สวย
จบจบเอ้ยกระมังกระมัง
กะละมัง
กำลังวิ่งเลยว่ะไปเลยไป
สวย
วิ่งขึ้นบันไดไปละ
ไปกระบังที่ต้น
แตกหมด แตกหมด
ขอชื่อน้ำ
แตกแล้ว
ขอชื่อน้ำ
บัวลอยบัวลอย
มัน แตก
บัวลอยสวย
ไหนตรงไหนวะคนไร้ชื่อนามข้างในเหรอปัก
ตรงกลางตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลาง
คนไร้น้ำโดนกูแตกแล้วแตกแล้ว
แตกแล้วแตกแล้ว
เดินมาต่างเดินนะไอ้บับเบิ้ลบีแม่งเอาผมก่อนเลย ไอ้เชี่ยสวนมา
โดนโดน
โอ้โหเหี้ยโดนแมงยิง
45,000 ไอ้สัตว์
อยู่ไหนกันวะ
เฮ้ย
กลางพี่กลาง
ไม่ใจไม่ใจไม่ใจ
แป๊บแป๊บไหนกำลังไปช่วยกำลังไปช่วยเมใจเมใจพี่เมใจหน่อยปักเออสวย
แตก เออ
ต้นรัก
ปันแรก
ระวังแม่นะเว้ย
สวยสวยต้น ผมก็เราไปช่วยแล้วไปช่วยแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้กะละมังแม่งยิงต้นทีเดียวอ่ะ
โอ้โหแม่มันยิงแรงจัดเลยว่ะ ยิงทีเดียวดับเลย
โอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งยิงเหมือนกูไม่กดช็อกเลยไอ้สัตว์เอ้ย
มันเปิดจีมาไง
อืม
เมใจเมใจเมใจ ผมยิงมันไม่ได้ว่ะ แตก ผมก็แตกมันก็แตก
ไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้บับเบิ้ลบีเลยเว้ย
มันหลบดีเหรอ
บายแล้วโน
เข้ากะละมังก่อนนะ
ขอชื่อน้ำ
คนไร้ชื่อ
แตกไม่ใจไม่ใจไม่ใจ
มันบีเมใจเอาเมใจก่อนปักไล่เลยช่วยอยู่
เฮ้ยโอ้โหแม่งยิงผม39,000ไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ได้ปะ แตกแตก
กดมาเยอะจัด แตกหมด แตกดี ปั้นปั้นปั้น ต่างยืนค้ำเลยต่างยืนค้ำเลย
บอมบีบอมบีมา
ไอ้คนไร้น้ำคนไร้น้ำ
โอ้
แตก
เมใจมันหลอยอ่ะ
เมใจต้องเอาเอ้ยเดี๋ยวผมโดนยิงเดี๋ยวนั่นไงโดนแตก19,000มันยิงมา
เลยสวย
เมใจมันแอบหลอยอยู่ข้างๆ
เฮ้ยโอ้โหแม่งยิงข้างๆเอ้ย
โอ้โหพิษ1,000
โอ้ยเหี้ยโดนมันยิงมาแตกเลยว่ะ
บายแล้วบายแล้วร้อย
สวย โอ้โหไอ้ตะโน
โอ้โห
โอ้สโน
เดี๋ยวผมไปช่วยเอ้ยเมใจมันมานะเว้ย
อ่ะ โอ้โหแม่งยิงไอ้เหี้ยยิง
พี่วีระวังพี่วีระวังไม่มีนินเอามันยาก
เกิดไก่กัน
เมใจเมใจเมใจ
เกิดไก่วิ่งกัน
ฝากหน่อยฝากหน่อย
เอาอยู่มันพิษมันแก้พิษแล้วต่าง
ไหนพี่
แตกแตก มันโดนสะท้อนไปแตก
โอ้ เสียเวลามากเลยต่างตีมันต่างพี่ให้แล้วต่างไปตีตัวอื่น
ได้ได้ได้
ไอ้น้ำแตก
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วไอ้ไม่ใจก่อนแล้วผม
เมใจเมใจ
ไม่ใจก่อนเลย
แตกเออ
ตายแล้วแตกแตกแตกสวย
แตก เปกาซัส แตก
แตก ช่วยอยู่ช่วยอยู่สนุกสนุกตังสวยตัง
สโน เข้าไปต่าง
บับเบิ้ลบีบับเบิ้ลบีสวยแตก กระมังกระมังต้นรัก
ต้นรักแตกเมใจเมใจพิษเลยพิษเลย
แล้วพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยแตกแตกสวยแต่
โดนแน่เออ
โดนคนไร้ชื่อ
แตกอยู่โอ้
ผมโดนไล่
นะ
โหผมตายว่ะ
ผมโดนไล่ผมโดนไล่
ผมแตก สวยสวย
คนไรชื่อ
รอมาพี่รอมารอมารอมา
ไปดิไปตามไป
รอมาเหรอ
เอาเมก่อนนะเอาเมก่อนนะ
บับเบิ้ลบี
สโนแตก
ผมให้สโนแล้ว
ใคร
โดนบวกสองพี่ทำอะไรไม่ได้
ไม่ใจไม่ใจ ไม่ใจไม่ใจ
ไม่ใจไปดิไปดิ
โอ้โหแม่งยิงผมอ่ะไอ้มันมาถอนต้นไม่ตายวะ
24,000ไม่ตายไม่ตาย้
เอ ย
เหมือนปานมันไม่ออกอะตอนมันสะท้อนผมอะ
โอ้โหโดนบวก12อีกแก
ไอ้มัด
สโน ระวังด้วย
ไอ้ต้นรัก
เออสวย พี่วียิงล้มหมดว่ะพี่วีระวังเมใจยิงมาอยู่นะ
เฮ้ย ไม่ใจไม่ใจไอ้เหี้ยเฮ้ยผมโดนกะละมังว่ะ
เอาดิพี่
ผมเห็นแล้ว
ต่างไปเมใจต่างนี่ไงมันยิงมา20,000
แตก
น้ำอยู่น้ำอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ บอกเลยถ้าดินมันไม่เยอะมันไม่มีโอกาสชนะเราหรอก
ใช่ มัด
นี่แหละเราต้องเล่นอย่างนี้แหละ กระมังกระมังกระมัง
กะละมัง กะละมังแตก
โอ้โหเฮีย
นินเมใจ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  สวยต่าง แตก ต้นรัก
ปั้นก่อน
รอ
ปั้นก่อนปั้นก่อน
ตีปั้นก่อนตีปั้นมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ปั้นปั้นปั้น เมอร์บี
บับเบิ้ลบีก่อนแล้วผม โอ้โห
เพชรเพียศักดิ์
เอกซัด เอาดิ
โดดยงหยงเลยเว้ยเฮ้ย
นี่ไงไอ้เหี้ยแม่งหลบได้
เฮ้ยตายสโนสโน โอ้สโนวิ่งหนีว่ะ มะพร้าวมะพร้าว
ไหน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 
มะพร้าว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 ติดพิษ
เอาดิเอาดิเอาดิผมช่วยอยู่แตกมะพร้าวแตกแน่นอน
เอ้ยผมช่วยอยู่ ไอ้เหี้ยไอ้สโนสโนแตกดิไม่ใจไม่ใจ
เอาดิ
ไอ้เหี้ยไม่ใจโอ้โหไอ้เหี้ยผมโดนแม่ยิงสวนมา
แม่โดนผมสะท้อนไปเมใจไม่มีใครเอาว่ะ
รอ
บับเบิ้ลบีแตก เอาเมใจหน่อยเอาเมใจหน่อย
ไม่ใจไม่ใจ
แตก
แตกแล้วแตกแล้ว
โอ้โหไม่
เฮ้ย แม่มันเดินมาผมเอากระมังก่อนแล้ว เรียบร้อยกระมังแตกแล้วครับสโน
เอาดิ
ระเบิดพิโรธ โอ้โหผมโดน
บับเบิ้ลบีไอ้เหี้ยแม่งหลบจัดเลยว่ะ
โน ผมโด นโนยิงสวนมา
ล้มคู่เลย
ระวังนะ ผมเอาหมอมา
เฮ้ยธรรมะแม่งคนตีไก่ไปไหนหมดวะเนี่ย
ผมจัดการเองตีไก่
ไม่ใช่อะไรผมเกิดทันมายังไม่มีใครเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วผมวิ่งหมออยู่เมื่อกี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ยิงโดน
ผมกดผิด ไอ้โคโคนัทโอ้โห
นี่ไงโดนแม่ยิงไอ้สัตว์ แม่กับไอ้นี่ยิง แม่ต้นรัก
ผมเอาต้นรักแล้ว
แตก
เรียบร้อย
สโน
สโนวิ่งหนี
โอ้ย
ระวังด้วย
นี่ไงล่ะล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้วถอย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 
ถอยพี่วี พี่วียิงไกลจัดเลย
โดนเมใจยิงโอ้โห
เอ้าไอ้ผมไม่เห็นไอ้บับเบิ้ลบีเรียบร้อย 24,000
ผมเห็นแล้วแต่ผมคลิกหัวไม่ได้เห็นแล้ว
เดี๋ยวมันมีนินจาตีปั้นผมยิงนินจาก่อนเรียบร้อย
เออไปยิงไป
ไอ้ต้นรักต้นรัก ไอ้ผมโดนหมัดล็อกโอ้โห
หมัดมันเอาพี่วีแล้ว โดนแน่ผมนั่นไงมันยิงแล้ว กะละมัง ไอ้เชี่ยเอ้ยตีมันไม่ได้วะ ไอ้เชี่ยล็อกหัวมันไม่ได้วะไม่รู้เป็นไรวะหมัดอะ
จบเลยพี่ ตาย ทิศเมใจทิ้งไว้แล้วนะอยู่ตรงกลาง
ได้ผมเคลียร์ข้างหลังก่อนไม่ใจไม่ใจไม่ใจ แตก โอ้โหไอ้เหี้ยแมยูจินว่ะเออสวยต่าง
ปั้นก่อนครับปั้นหน่อย หมุน
เอ้ยเมใจเมใจมันวิ่งเข้าไปตีไก่
เฮ้ยเมใจมาเมใจไอ้เหี้ย ผมช่วยแล้วต้นไอ้เหี้ยเฮ้ย มาต้นเอาสี่ปานโดนกูสี่ปาน
แตก
บับเบิ้ลบีสวยครับ
แม่ยูจิน แม่ยูจินแตกแล้ว เมใจเมใจต่างพิษหน่อย
ไม่ใจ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 
ต่างพิษหน่อย
วิ่งแล้ว เรียบร้อยต้นรักต้นรัก
เดินไม่ถึง
ต้นรักโดนสวยสวย ถอยก่อนถอยก่อน
เพกาซัส
อู้มาดิครับมาดิครับ
เฮ้ยช่วยก่อนช่วยก่อน
สโนสโน แตกไอสัตว์กะละมังยิงผมแตก
โอ้โห
ไหนพี่มันอยู่ไหนเจอแล้ว
อยู่ตรงปั้นมันอะ ไปดิ เดี๋ยวรอไปพร้อมกันรอก่อนนะเว้ย
ผมเกิดแล้วครับ
เมใจเมใจเมใจมันยิงอยู่ ต้นรักแตก
เฮ้ยโอ้โหมันยิงสวนผมมาโคตรแรงเลยว่ะ
ไอ้เชี่ยตีมันไม่ได้วะเป็นเชี่ยอะไรวะเนี่ยแตกแล้วตีได้แล้ว
ไม่ได้อะ
ซัดให้หมด ซัดให้หมด ต่างเมใจอะยิงอยู่เห็นปะ พิษหน่อย แตก
แตก ถอยก่อนถอยก่อนเห็นไหมมันเข้าต้นแล้ว
เอ้ยเชี่ยโดนอะไรวะอ๋อไอ้นี่ยิงว่ะ
ทำไมตีไม่ได้อะ
โอ้โหผมก็โดน
มันอยู่นะเว้ยรอบนี้มันอยู่นะ บัมเบอร์บีแตก แตก โอ้โหไปซัดแม่งล้วงไม่ได้
ไม่ใจไม่ใจ ล่วงดิล่วงแล้วสโนสโน ล่วงไปดิโอเค
ไหนพี่มีอยู่ไหน
ถอยครับถอยถอยถอย
ไอ้แต้มเรานำอยู่ไม่เป็นไร มาแล้วคนไร้ชื่อ
ไหลน้ำไหลน้ำ
มาแล้วนะเว้ย
บัวลอย บับเบิ้ลบี ผมเอาสโน
เอาดิ
อโนล่วงครับ ในใจล่วง
แตก
พี่
ต้องแล้ว มัด
เดินไม่ถึงหนูเดินไม่ถึง
โอ้
สวยคนไร้นาม
เมกาซัสเมกาซัสเมกาซัส โอ้โหแม่งสวนจบเลย
โดนยิงเยอะ
ไม่ใจไม่ใจ
มีใจ
ตายแล้วครับ
แตกแล้ว ขี้เกียจตามได้เหี้ยข้างใน
ผมตามอยู่ผมตามอยู่
โอ้โหเหี้ยโดนยิงไอสัตว์ยิงแรงจัดเลยกาละมังอ่ะ
โอ้ยเมใจแม่งยิงผมแบบ ว่ากูเต็มนะ เต็มจริง
พวกนี้มันกดมาเต็มทุกคนเลย2 นาทีเว้ย2 นาทีเว้ย เปกาซัส หลบไม่ได้มันก็แตกเลยวะ
นี่ล่ะโดนผมไม่ดี18,000เรียบร้อย ปั้นหน่อยครับ
เมใจมา
บับเบิ้ลบีบับเบิ้ลบี
ไอเอาดิพิษ
พิษเรียบร้อย
นินแม่งพิษ2,700แรงอยู่นะ
ช็อกครับ2007นี่ช็อกแน่นอน
น่าจะเกินช็อกแล้วผมว่า
เอาหมัดแล้วเรียบร้อยหมัดล่วงก่อน
ไอ้เหี้ยตีแม่งไม่โดนว่ะผมตีมันไม่โดนว่ะ
ผมเห็นแล้วผมเอาหมัดก่อนเลย
ผมตีนินไม่โดนว่ะพี่เมื่อกี้ถ้าตีโดนไม่ได้เป็นไร
เฮ้ยอะไรไปกระซัดเฮ้ยเมใจวิ่งเข้าบ้าน
โอ้โหเหี้ยปานไร้น้ำแม่งออกแตกเลยว่ะ
โอ้โห
ไปน้ำ
หลบไม่ได้เลย
โอ้โหโดนต้นละโดนกระมัง
กะละมังกะละมัง
กูคนเดียวเลย
สโนแตก คนไร้น้ำ แตก แตก เมใจอุ้ยไอ้เหี้ยโดนมันยิงไอ้สัตว์ มันมาทำแต้มอยู่มันมาทำแต้มอยู่บ้านมันมาทำแต้มอยู่บ้านเรา
ไม่ทันหรอก
โอเคครับอันหนึ่ง ผมกันให้ ไม่มีไม่มี
นี่ไงข้างบนไง
ใช่มึงก็ฟิกเกอร์หนี
อ๋อ
ตายคนตายร่วงเลย
แตกไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ยโดนบวก12ไอ้สัตว์ทำไมมันติดบ่อยจังวะบวก12มันอะ
เรียบร้อยครับ
บวก12แม่งติดบ่อยมากเลยนะ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.